คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Digital Break Time อีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการรับงานนอกในสายงาน Content Marketing แล้วกันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมเริ่มชีวิตวัยทำงานมาเนี่ยก็ไม่เคยทำงานประจำอย่างเดียวเลย ก็ทำงานประจำไปด้วย แล้วก็รับงานนอกและฟรีแลนซ์ในสาย Content Marketing มาโดยตลอดเลยนะ ประมาณ 6-7 ปีตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าผมอยากจะมีรายได้เพิ่มด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะเติมเต็ม passion บางอย่าง หรือว่าอยากจะ upskill บางอย่างของตัวเองให้มันเก่งขึ้น และผมก็เชื่อว่ามีใครหลายคนที่ทำงานประจำอยู่ตอนนี้แล้วอยากจะเริ่มรับงานนอก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามเนาะ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าผมเริ่มรับงานนอกยังไง ทักษะอะไรที่ผมคิดว่าควรจะต้องใช้บ้างในการรับงานนอก แล้วก็เราจะรับมือยังไงถ้าต้องทำงาน2อย่างพร้อมๆกัน หรืออาจจะมากกว่า2ก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยเนาะ อย่างที่บอกเลยครับว่าการรับงานนอกของผมในที่นี้เนี่ยคือการรับงานนอกไปพร้อมๆกับที่ทำงานประจำอยู่ด้วย พอเราพูดถึงเรื่องประมาณนี้แล้วเนี่ย มันก็เกิดความกังวลใช่ไหมครับว่าเราจะทำงานนอกไปด้วยยังไงให้มันไม่กระทบกับงานประจำที่ทำอยู่ ทำยังไงให้มันราบรื่นบริหารจัดการยังไงนะครับ สิ่งนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากๆ ถ้าเกิดเราไม่ได้วางแผนตั้งแต่แรกให้มันดีนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูกันว่ารับงานนอกยังไงเนี่ย ผมอยากชวนทุกคนตอบคำถามไปพร้อมๆกันก่อน ผมมี2คำถามที่อยากให้ตอบนะ คำถามแรกก็คือ ตอบตัวเองให้ได้ว่าเราอยากจะรับงานนอกไปเพราะอะไร แน่นอนอยู่แล้วว่าเหตุผลหลักอ่ะมันก็คือเรื่องของการหาเงินเพิ่มหาเงินหารายได้เพิ่มนั่นแหละ แต่ว่าผมก็เชื่อว่าผมเองแล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยก็น่าจะมีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้อยากรับงานนอกด้วย อย่างเช่น เติมเต็ม passion อย่างผม อยาก upskill แบบผม หรือว่าอยากหา connection เพิ่ม อยากรู้จักคนมากขึ้นเพื่อต่อยอดอะไรบางอย่างในชีวิต หรือว่าเวลาว่างเหลือเยอะมาก ไม่รู้จะทำอะไรดี รวมถึงอาจจะหมายถึงงานที่ทำอยู่งานประจำที่ทำอยู่มันมีความน่าเบื่อ มีความจำเจซ้ำซาก อยากจะหาความท้าทายอะไรใหม่ๆ ทำให้ชีวิตมันตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าเหตุผลในการที่อยากจะรับงานนอกมันคืออะไรอะครับ อยากให้ทุกคนนะตอบตัวเองให้ชัดๆก่อนว่า เราอยากทำงานนอกเพราะสิ่งนี้ เพราะเรื่องนี้ เพราะเหตุผลนี้ เหตุผลตรงนี้ครับ มันค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะ สำหรับการที่จะวางแผนในการรับงานนอกในขั้นต่อไป ถ้าตอบตัวเองได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำถามข้อที่2กันนะ ข้อที่2ที่ผมอยากให้ทุกคนตอบตัวเองให้ได้เนี่ยก็คือ เรามีเวลาให้กับงานนอกมากแค่ไหนครับ ที่อยากให้ตอบได้เนี่ยเพราะว่าเวลามันเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆเลยนะครับ การที่เรามีเวลาเท่าเดิมแต่ว่ามันมี งานมาเพิ่มเนี่ย มันทำให้ชีวิตเราอะมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วแหละ รูทีนในชีวิตเรามันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ ผมก็เลยอยากให้ทุกคนตอบตัวเองให้ได้ว่า ถ้าเราจะต้องรับงานนอกจริงๆเนี่ย จะมีเวลาที่ว่างจริงๆอ่ะให้เท่าไหร่ อย่างเช่น หลังเลิกงาน 4 ชั่วโมง ว่างเฉพาะวันจันทร์วันศุกร์หรือว่างเฉพาะเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเห็นภาพได้ว่างานนอกประเภทไหนที่เราสามารถรับได้ งานนอกประเภทไหนที่เราไม่ควรรับ อย่างเช่นคนที่มีเวลาว่างเยอะๆเนี่ยก็สามารถรับงานที่เป็น contract ระยะยาว งานที่ต้อง take time กับมันเยอะๆได้ หรือคนที่ อยากได้รายได้เพิ่มแต่ว่าเวลาน้อยก็อาจจะต้องรับงานระยะสั้น งานที่ ทำงานครั้งเดียวชิ้นเดียวแล้วจบไปอะไรเงี้ยครับ พอตอบคำถามตัวเองทั้ง2ข้อนี้ได้แล้วอะผมคิดว่า น่าจะเริ่มเห็นภาพอะไรบางอย่างแล้วแหละว่างานแบบไหนที่เราควรจะไปทำงานนอกแบบไหนที่เราควรจะรับนะครับ 2คำถามที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเหมือนการปูพื้นฐานก่อน ทีนี้เราจะมาเริ่มเนื้อหากันจริงๆละ เนื้อหาแรกที่อยากจะพูดเนี่ยก็คือเรื่องของทักษะที่เราควรมีในการ รับงานนอกนะครับ ผมจะพูดถึงในฐานะของ ฟรีแลนซ์หรือว่าการรับงานนอกในสายงาน Content Marketing นะครับ ในสายงานอื่นๆอาจจะมีทักษะบางอย่างที่แตกต่างกันไป รวมถึงแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันด้วยเนาะ อย่างที่บอกว่า อันนี้จะมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ทักษะอย่างแรกที่ควรจะมีก็คือทักษะด้านวิชาชีพครับ เพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่แล้วแหละ ก็คือ เราทำอะไรได้บ้าง เชี่ยวชาญกับสิ่งนั้นมากแค่ไหน มีผลงานที่เคยทำหรือว่ามี ประสบการณ์ ที่ผ่านมาที่เคยทำในทักษะนั้นน่ะมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นการเขียนคอนเทนต์ SEO เขียนคอนเทนต์ทั่วไป การทำ Copywriting ทำ Product Writing รวมถึงการแบบตัดต่อเขียนสคริปต์ลงเสียงอะไรเงี้ยครับ แน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราทำอะไรได้ แต่ว่าที่ผมบอกว่าทักษะที่ควรมีตรงนี้คือ นอกจากทำได้แล้วอ่ะอยากให้ list มันมาด้วย list มาเป็นข้อๆเลยว่าทำอันนี้ได้ ความเชี่ยวชาญระดับไหน มีผลงานประกอบไหมอะไรเงี้ยครับ มันจะ เป็นส่วนที่เอาไปต่อยอดทำเป็น portfolio เป็นโปรไฟล์ของเราเพื่อจะเริ่มรับงานนอกนะครับ ทักษะที่2ก็คือทักษะทางด้านการจัดการครับ การจัดการในที่นี้ผมอยากจะเน้นถึงเรื่องของเวลา ทรัพยากรแล้วก็ร่างกายครับ ทักษะในการจัดการด้านต่างๆ โดยเฉพาะที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากนะสำหรับผม หลายคนมองว่า ทักษะการจัดการอะไรหรอ เวลา ทรัพยากรร่างกายคืออะไร เราก็แค่รับงานนอกทำงานเหมือนเดิม แต่แค่ทำให้เจ้าอื่นทำให้ลูกค้าคนอื่นเพิ่มมากขึ้นนี่ แต่จริงๆแล้วอะครับ ทั้งเวลาทั้งร่างกายทั้งอุปกรณ์ที่เราใช้ไม่ว่าจะคอมพิวเตอร์ ไมโครโฟน โทรศัพท์ กล้องอะไรเงี้ย มันก็เป็นต้นทุนเป็นทรัพยากรที่มันจะต้องจัดการให้ดีนะ เพราะว่ามันเสื่อมสภาพได้ มันสูญเสียได้ สูญหายได้ แล้วก็ มันมีค่าใช้จ่ายที่จะต้อง แก้ไขซ่อมบำรุง เพราะฉะนั้นเราควรที่ต้องจัดการมันให้ดีนะครับ ถ้าเกิดให้มองเห็นภาพง่ายๆ อย่างเช่น เรารับงานลูกค้ามาเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าเราไม่เคยจัดการไม่เคยประเมินเลยว่า อุปกรณ์ที่มีอยู่ทำได้ไหม สามารถทำได้ตาม requirement ของลูกค้าไหม หรือว่า ร่างกายเราโอเคที่จะรับงานตรงนี้หรือเปล่า เรามีเวลามากพอที่จะทำให้มันเสร็จสิ้นให้มันสำเร็จตามที่ลูกค้าต้องการไหม ถ้าจัดการอะไรเหล่านี้ที่ผมพูดมาได้ไม่ดีอะครับ เริ่มรับงานนอกมาเนี่ยก็อาจจะ เสียได้ ลูกค้าอาจจะไม่พอใจ ได้งานไม่ตรงตามสเปค มีการไปพูดต่อๆกันว่าอย่ามาจ้างเรานะ อย่ามาจ้างเจ้านี้นะ มันก็อาจจะเสียได้เลยนะ ถ้าเราจัดการ สิ่งเหล่านี้ได้ไม่ดีอะครับ มาถึงทักษะในด้านที่3นะครับ เป็น soft skill แล้วกัน ก็คือเรื่องของการนำเสนอการสื่อสารครับ ต่อให้เรามีของที่ดีแค่ไหน เรามีทักษะที่ดีมากแค่ไหนอะแต่ถ้าเกิดเราขายของไม่ได้ เราขายตัวเองไม่ได้ ลูกค้าก็ไม่สนใจที่จะซื้อ ไม่สนใจที่จะจ้างใช่ไหมครับ ทักษะในการที่เราจะสื่อสารไม่ว่าจะผ่านการพูด การพิมพ์ การส่งอีเมล หรือว่าการทำ Presentation อะไรต่างๆ เนี่ย จะต้องทำออกมาให้มันได้อย่างตรงจุดตรงใจ รู้ว่าเรากำลังคุยกับลูกค้าคนไหน เขาต้องการอะไร เราทำอะไรให้เขาได้บ้าง และทำให้เขาแบบโน้มน้าวให้เขาอะ สนใจในเราได้เนี่ย จะทำให้เราได้เปรียบมากๆใน ตลาดการแข่งขันที่มีฟรีแลนเซอร์ มีคนรับงานนอกเยอะแยะมากมาย ก็คือการสื่อสารยังไงก็ได้ให้เราโดดเด่นออกมาจากคนเหล่านั้นนั่นแหละครับ ทีนี้ในเรื่องทักษะผ่านไปแล้วเนาะ ต่อไปเราก็จะไปพูดกันถึงเรื่อง ขั้นตอนหรือว่าจุดเริ่มต้นของการรับงานละ ว่าเราจะเริ่มรับงานนอกเนี่ยเริ่มยังไง step แรกนะครับ ก็เหมือนกับการ หางานประจำการรับงานประจำเลยครับ ก็คือการสร้างโปรไฟล์ตัวเองขึ้นมา ก็พวก portfolio resume หรือว่าเอกสารอื่นๆก็ได้ครับ เพราะว่าสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเราอะนะครับ เพื่อจะนำเสนอหรือส่งให้กับ ลูกค้าที่สนใจเราให้เขาศึกษาเพิ่มเติมว่า ตรงกับความต้องการเขาไหม เราเป็นใคร เราทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ 3 สิ่งหลักๆที่มันควรจะมีในโปรไฟล์ครับ ก็คล้ายๆ กับเรซูเม่ในการทำงานประจำนั่นแหละ ก็คือ ชื่อแล้วก็รายละเอียดการติดต่อเนาะ อันที่2ก็คือทักษะแล้วก็ประสบการณ์ที่มีครับว่า ในทักษะนั้นๆเนี่ยเราทำมานานแค่ไหนเชี่ยวชาญแค่ไหน อันที่3ก็คือผลงานครับ ผลงานประกอบ ทักษะเหล่านั้น ประกอบ skill เหล่านั้น ว่าเราทำอะไรมาบ้าง ทำกับแบรนด์ไหนมาบ้าง เพราะว่าบางทีการใช้ ชื่อแบรนด์มาอ้างว่าเราเคยทำงานนี้กับเขาเคยร่วมงานนี้กับเขาอ่ะมันก็ช่วยดึงดูดหรือช่วยทำให้ลูกค้าเห็นภาพได้ง่ายขึ้นว่าโอเคเราคุ้นเคยกับอุตสาหกรรมนี้แวดวงนี้หรือว่าลูกค้าประมาณนี้ สิ่งเหล่านี้ก็ควรจะมีในโปรไฟล์ของเราเนาะ ส่วน format หรือรูปแบบของโปรไฟล์เราอะแล้วแต่ลักษณะของงานของเราได้เลยครับจะทำเป็นวิดีโอเพราะว่าเราเป็นทีมตัดต่อเราเป็นทีมถ่ายหรือว่าจะทำเป็น รูปแบบปกติเป็นไฟล์ document เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีทักษะอื่นๆอะไรเงี้ยก็ได้เลยขึ้นอยู่กับ รูปแบบที่เราอยากจะใช้เลยนะ step ที่2ครับเรามีโปรไฟล์แล้วเนาะก็ต้องมีราคาใช่ไหมครับ step ที่2ก็เลยเป็นเรื่องของการตั้งราคาว่าจ้างครับ การตั้งราคาว่าจ้างเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้นะว่าเราควรจะตั้งราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เพราะว่ามันจะมีความ แตกต่างความเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยเหมือนกันขึ้นอยู่กับการตกลงกับลูกค้าด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ควรจะมีราคากลางของเราก่อน ซึ่งราคาเนี้ย เราก็ต้องคิดมาว่าเรานำเสนอบริการนำเสนองานอะไรให้ลูกค้าได้บ้าง พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราทำ rate card ออกมาให้ลูกค้านั่นแหละครับลองไป search ใน Google ดูก็ได้ว่า rate card แล้วก็ ประเภทงานที่เราอยากทำก็จะเห็นว่าบางทีเขาก็จะแบ่งเป็นแพ็กเกจว่า อย่างเช่นเขียน SEO Content 1 ชิ้นไม่รวมภาพราคาเท่านี้3ชิ้นราคาเท่านี้6ชิ้นราคาเท่านี้ แบ่งเป็นแพ็กเกจแบบนี้มันเป็นรูปแบบที่ดูง่ายที่สุดแล้วแต่ว่าใจความสำคัญของมันจริงๆก็คือ เราทำอะไรให้ลูกค้าได้และเราอยากจะ ให้เขาจ่ายเราเท่าไหร่เราคิดว่าเท่าไหร่มันเป็น ราคาที่เราจะได้กำไรจากตรงนั้นนะครับ แต่ว่า อยากจะเสริมทริคนิดนึงนะว่า ราคาเนี่ยไม่ได้คิดแค่ จะแข่งขันกับคนอื่นหรือว่าอยากจะทำให้มันดูคุ้มค่าที่สุดนะ ราคาตรงนี้อยากให้บวกต้นทุนที่ผมบอกตั้งแต่แรกด้วยว่าต้นทุนเวลาของเราต้นทุน อุปกรณ์ทรัพยากรของเราด้วยนะครับเพื่อให้มันได้กำไรจริงๆไม่ใช่ว่าเข้าเนื้อเราในวันที่เราจะต้องซ่อมอุปกรณ์จะต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่นะครับ อันดับที่ 3 ก็คือ พอเรามีโปรไฟล์แล้วเรามี rate card เรามีราคาของเราแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการเริ่มหางานแล้วครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการหางานนอกการหางานฟรีแลนซ์เนี่ยมันง่ายมากนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ต่างๆ จะเป็น Freelance Bay เป็น Fastwork หรือว่าจะเป็นในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็มีการประกาศรับคนทำงานฟรีแลนซ์รับหาคนรับงานนอกอยู่ เสมอๆเรื่อยๆ แล้วก็เยอะมากด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของในยุคนี้นะ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียตามมาด้วย เพราะว่า เราเข้าถึงงานง่าย มันก็แปลว่าคู่แข่งเราหรือว่าคนที่เขารับงานนอกเหมือนกันเขาก็เข้าถึงงานได้ง่ายเหมือนกัน ตรงนี้ก็ จะต้องไป แข่งกันแล้วแหละว่าเราจะโดดเด่นได้มากกว่าคู่แข่งไหม โดดเด่นได้มากกว่าคนที่เขาอยากจะทำงานคนอื่นไหมนะครับ แต่ว่าอันนี้ขอเสริมนิดนึงนะ เกี่ยวกับเรื่องช่องทางการหางานนะครับ บางทีงานที่ผมได้นะ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะ งานที่ผมได้มาเนี่ยมันก็บางทีก็มาจากคนรู้จัก คนใกล้ตัว บริษัทเก่าที่เคยทำงาน หรือว่า ให้คนอื่นไปบอกต่อก็ได้ครับ บางทีงานเราไม่จำเป็นจะต้องหางานจาก ช่องทางออนไลน์อย่างเดียว หาจากคนใกล้ตัวก็ได้ ไปบอกว่าเราเปิดรับอันนี้อยู่นะ ถ้ามีใครสนใจให้เรา ช่วยได้ ให้เรา ให้บริการได้ หรือเราไปตามองค์กรต่างๆ ร้านอาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ลองไปพูดแบบเปรยๆก็ได้ อันนี้ผมก็เคยลองดูเหมือนกัน เช็คบิลเสร็จก็ลองถามเจ้าของร้านลองอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาสนใจก็แปลว่าโอเค เราก็เหมือนได้ partner ใหม่คนหนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยครับ มันก็คือเรื่องราวในการเริ่มรับงานนอกของผมแล้วกันนะครับ มันก็อาจจะมีความแตกต่างบ้างใน บางประเด็นในบางอย่างขึ้นอยู่กับว่ารับงานนอกสายอะไร อย่างที่บอกเลยว่าผมเนี่ยอยู่ในสาย Content Marketing แล้วก็ประสบการณ์ในการรับงานนอกของผมเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ สรุปเลยทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยก็คือถ้าใครคิดจะรับงานนอกเนาะมันก็จะมีทักษะที่จำเป็น มีการจัดการบริหารอะไรบางอย่างที่จะต้องทำให้ได้ แล้วก็มี requirement บางอย่างที่จะต้องมีก่อนที่จะเริ่มนะครับ อย่างเช่นราคาเรื่องของโปรไฟล์หรือช่องทางการหางานนั่นแหละ ยังไงการมีรายได้มากกว่า1ช่องทาง หรือว่าการมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละครับ ใครที่กำลังเริ่มหางานอยู่ หรือว่ากังวลเกี่ยวกับการหางานนอกอยู่เนี่ย ก็ลองเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้ดูได้นะ แล้วก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ไม่ต้องรออะไรเลยเนาะ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ก็อยากให้ลองดูเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เนื้อหาสั้นๆไม่ยาวมากประมาณนี้ละกัน ใน EP ต่อไปผมจะมา ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับ ส่วนใครอยาก รู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยอะไรอยากให้พูดเกี่ยวกับประเด็นไหนใน Content Marketing โดยเฉพาะในสาย Content Writer หรือสาย Content Editor เนี่ยก็ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ